รู้ได้อย่างไรว่าตัวเองมีขยะในจิต ปมในใจหรือไม่ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์มาพบกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง วันนี้หัวข้อที่อาจารย์จะมาพูดถึงก็คือเรื่องว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเรามีขยะในจิต และปมในใจหรือเปล่า ท้าความเลยดีกว่า ปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามเนี่ยสำหรับศาสตร์ของการสั่งจิตใต้สำนึกเนี่ย เราถือว่าทุกคนน่ะมีขยะในจิตปมในใจกันมาตั้งแต่อยู่ในท้องของคุณแม่เลยก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่า เอ่อ เรารู้หรือเปล่าว่ามันเป็นเรื่องอะไรบ้าง และไอ้สิ่งนั้นน่ะอะไรคือขยะในจิต อะไรคือปมในใจ วันนี้อาจารย์ก็จะมา ไขข้อข้องใจตรงนี้ให้พวกเราได้รับรู้กันนะครับ เริ่มจากเรื่องของอที่อาจารย์บอกว่าทำไมคนที่เรียนวิชาศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึก เราจะเข้าใจเรื่องของขยะในจิตและปมในใจ เรื่องของขยะในจิตเนี่ยก็เป็นเรื่องของเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นกับเราในอดีตนั่นแหละ ปมในใจก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับพวกสภาวะอารมณ์ที่มันเก็บไว้แล้วก็มาซ่อนเอาไว้ตั้งนานแสนนานแล้ว แล้วมันกลับขึ้นมาทำงานในช่วงเวลาที่เราเผลอๆไอ้ไอ้สองเรื่องนี้ ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีหรือไม่มี อันดับแรกอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันมีแน่นอน เพียงแต่ว่า มันมีมากหรือมีน้อย มันขึ้นอยู่กับว่า ชีวิตของเราเนี่ยครับที่เส้นทางแห่งการดำเนินชีวิตของพวกเราเนี่ยเราผ่านอะไรมาบ้าง เราผ่านชีวิตที่มีความสุขหรือเปล่า เราผ่านสภาวะอารมณ์ที่มีความสุขไหม หรือเราต้องเจอเหตุการณ์ร้ายๆในอดีตมากมาย ไม่ว่าจะเรื่องความรักสายสัมพันธ์ สุขภาพ รายได้ ความสุขความสำเร็จอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ ที่มันส่งผลกระทบ ความรู้สึกเรา ค่อนข้างรุนแรง อะไรก็ตามที่มันกระทบกับเราค่อนข้างรุนแรง และเราก็ไปอินกับมัน เราขาดสติ เราขาดการคิดวิเคราะห์แยกแยะ เราก็จะเก็บข้อมูลเหล่านั้นได้อย่างรวดเร็ว เช่นอะไรบ้าง เช่นเราอาจจะเคยมีเห็นภาพคนไม่สบายสักตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ หรือคนเห็นคนที่มีสุขภาพไม่ดีเลย แล้วเราก็คิดว่าฉันต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า แล้วเราก็เชื่อว่าเราคงเป็นแบบนี้แน่เลย อย่างนี้เป็นต้น หรือเราเคยเห็นคนบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ โดน อาจจะเรื่องอะไรก็ตาม อาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ อาจจะเป็นเรื่องของการถูกโกง อาจจะเป็นเรื่องของการไม่รู้จักการบริหารจัดการที่ดีพอ แล้วเราก็ไปเห็นภาพเหล่านั้น แล้วเราก็อินกับความรู้สึกเหล่านั้น มันจึงเก็บสะสมมาด้วยมาเป็นระยะระยะ และมันก็จะมีเรื่องของ ในทางครอบครัว คุณพ่อคุณแม่เราครูบาอาจารย์เราเพื่อนฝูงเราสิ่งแวดล้อมเราเพื่อนที่ทำงานเราเจ้านายลูกน้องเราที่เราสื่อสารกันทุกวันที่เราพูดคุยกันทุกวันและมันมีเรื่องราวที่กระทบกระเทือนจิตใจเราหรือมีเรื่องราวที่ทำให้เราขาดสติ สิ่งเหล่านี้ครับแล้วเราไปอินกับสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขยะในจิตได้ตลอดเวลา ทีนี้มันจะมีมากมีน้อยเช็คจากตรงไหนเช็คได้ง่ายๆครับเวลาคุณไปเห็นอะไรก็ตามแล้วมันมีความรู้สึกขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ กระทบคุณและมันเกิดซ้ำๆ เช่น มีมีความรักแล้วก็มีเรื่องที่ต้องทะเลาะวิวาทซ้ำๆหรืออาจจะเป็นเรื่องของการแต่งงานแล้วหย่าร้างซ้ำๆเปลี่ยนงานบ่อยๆทำธุรกิจเหมือนจะดีแล้วก็มีปัญหาหรือ เวลาเป็นหนี้ก็เป็นหนี้อยู่ตลอดเวลาพอเวลาจะหมดหนี้ก็เป็นหนี้อีกหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการแบบเก็บเงินไม่อยู่มีเงินเท่าไหร่ก็ใช้หมด อะไรพวกนี้ครับคือมุมมองของขยะในจิตปมในใจของพวกเรานั่นเอง แต่บางเรื่องก็อาจจะไม่ได้เป็นขยะในจิตและปมในใจของคนบางคนก็ได้เพราะว่ามันอยู่ที่ฐานข้อมูลในจิตใต้สำนึกว่าเราบันทึกเรื่องราวเหล่านั้นเป็นแบบไหนบางคนอาจจะบันทึกเรื่องราวว่าเออที่เราทำธุรกิจผิดพลาดนี้มันคือประสบการณ์ มันคือประสบการณ์ที่เป็นครูให้เราต่อยอดในการพัฒนาให้เราดีขึ้นกว่าเดิมและมีสติขึ้นกว่าเดิมแบบนี้อาจจะไม่ใช่ขยะในจิตก็ได้แต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ้โหทำธุรกิจและขาดทุนเนี่ย แล้วฉันจะเป็นยังไงจิตตกเสียใจแบบว่ามีทุกข์เยอะแยะมากมายในเรื่องการจัดการทางการเงินอะไรก็แล้วแต่พอจิตตกแบบนี้ครับข้อมูลเหล่านั้นมันจะเข้าไปเร็วมากในฐานจิตใต้สำนึกและมันจะส่งผลเวลาคุณทำธุรกิจอันต่อไปมันก็จะวกเข้ามาใหม่เมื่อเวลาคุณเผลอๆหรือความรักที่คุณเคยมีปัญหามาก่อนแล้วคุณก็ไปจิตตกแล้วก็แบบอกหักรักคุดอะไรอย่างเงี้ยเวลามีคนรักใหม่มันก็จะกลับขึ้นมาทำงานอีกครั้งและคุณก็จะสังเกตว่าคนคนใหม่นี้จะเหมือนคนเดิมไหม ไอ้คนเก่าๆที่เคยคบอะทำแบบนี้คนนี้มันจะเหมือนเราไหมเนี่ยครับมันก็จะกลับขึ้นมาทำงานแล้วคุณก็สังเกตว่ามันจะเกิดซ้ำๆกันในชีวิตเรา เอาเป็นว่าอาจารย์ฝากง่ายๆเพียงแต่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆ กับช่วงเวลาของที่คุณใช้ชีวิตและมันส่งผลกับการดำเนินชีวิตของคุณและทำให้คุณไม่มีความสุขแม้กระทั่งสภาวะอารมณ์ก็ตามรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกเศร้ารู้สึกเบื่อรู้สึกขี้เกียจอะไรเงี้ยครับและอีกส่วนที่เป็นของการทำธุรกิจการใช้ดำเนินชีวิตในสังคมก็ตามถ้ามันเกิดซ้ำๆ สองสามครั้ง ในช่วงเวลาที่อาจจะไล่เลี่ยกันหรือห่างกันก็แล้วแต่แต่มันทำให้คุณไม่มีความสุขอันนั่นแหละครับคือขยะในจิตแน่นอน มันคือขยะในจิตแน่นอนแล้วมันก็เป็นปมในใจของคุณเพราะว่ามันมีสภาวะจิตอยู่ตรงนั้นด้วยสภาวะอารมณ์ต่างๆที่อยู่ในจิตของคุณนั่นแหละครับ สามถามว่ามันสามารถเอาออกได้ไหมมันลบล้างลืมได้ไหมมันแก้ไขได้ไหมอาจารย์ก็บอกว่ามันสามารถลบล้างลืมได้มันสามารถแก้ไขได้และมันก็สามารถลงโปรแกรมใหม่ได้ด้วยอันนี้ก็จะฝากไว้ว่ามันเป็นเรื่องของ คุณต้องเช็คตัวคุณเองว่าสิ่งไหนคือขยะในจิตของคุณและสิ่งไหนคือไม่ใช่ ลองฝึกดูนะครับขั้นตอนง่ายๆก็ลองฝึกดูลองลองทบทวนตัวลองคุยกับตัวเองดูลองย้อนไปดูถึงภาพต่างๆที่ เคยทำไว้ในอดีตหรือเหตุการณ์ต่างๆหรือการคำพูดต่างๆก็ตามว่ามันส่งผลกับชีวิตคุณไหมถ้าเรื่องราวในอดีตมันส่งผลจนถึงปัจจุบันและยังหวนคิดอยู่ตลอดเวลาแสดงว่าอันนั้นคือขยะในจิตและปมในใจแน่นอน โอเคไหมครับ แล้วก็เราค่อยพบกันใหม่ใน องค์ความรู้ดีๆกับช่องทางของอาจารย์ใน ช่อง YouTube ของอาจารย์แล้วก็ Facebook Fanpage ของอาจารย์ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามอาจารย์แล้วก็ส่งคลิปดีๆวิดีโอดีๆให้กับคนนะครับหลายๆคนจะได้เผยแผ่องค์ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของจิตใต้สำนึกแล้วเราพบกันในคราวหน้าสวัสดีครับ